ฮะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้พี่น้อง เอาเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้องตู้แอร์ เย็นยันไข่พี่น้องเอ้ย พูดนะโอ้ยพี่น้อง สบายคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เย็นเย็น อืม เป็นยังล่ะบัด ข้าวเต็มแล้วบ่ โอ้สงสัยข้าวสิเต็มพี่น้องเอ้ย <coughs> สงสัยข้าวสิเต็ม กะคูโบต้าพี่น้องหาก็ออกได้ สองปี โอ้ ผมมีระบบอันนี้ด้วย โอ้มีระบบไอ้ยืดตัวหดตัวด้วยพี่น้อง โอ้ เออว่ะดีดีนะเนี่ย หาก็เคยเห็นพี่น้อง โอ้เมื่อกี้เนี่ยมันมันลดมันลดไอ้มันลดตัวลงยืดลงเลยไหม มันยืดมันมันหดแล้วก็ขยายได้เออว่ะ โอ้แบบนี้หนีลมได้สบายเลยนะนี่พี่น้อง เออว่ะ อ๋อ กะเหมือนเดิมพี่น้องบุรีรัมย์บ้านผม ไร่ละหกร้อยคือเก่า เออไร่ละหกร้อยเหมือนเดิมบ่แพงพี่น้องบ่แพงดอก อืม กะสงสัยข้าวสิเต็มพี่น้องจอดท่า จอดรอรถเอ่อ เขามาเอา จอดรอรถ คิดว่านะ เออแต่ก็จักแนวใด อืม ก็เห็นไอ้ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นบอกว่าแถวไอ้ทางนครพนมเพิ่นว่า ถ้าข้าวตั้งนี่ ข้าวตั้งแบบนี้นี่พี่น้อง ข้าวตั้งเพิ่นว่าแปดร้อยเพิ่นว่าแปดร้อย แปดร้อยถึงเก้าร้อยแต่ถ้าข้าวล้มนี่ ข้าวล้มนะเพิ่นว่าพันถึงพันสองว่าซั่นโอ้ยเนาะ โอ้แต่ผู้ใดมีรถเกี่ยวแถวนครพนมนี่ผมว่ารวยแหละ เออรวย อืมก็โอ้กำไรบานพี่น้องกำไรบานเบ้อเลยแหละ แม่นบ่ แต่แถวบ้านผมนี่รถมันหลายพี่น้องแถวบุรีรัมย์นี่รถมันหลายแล่นจนหัวสิชนกันพู้นล่ะ เออแต่กำไรก็อาจจะน้อยลงหน่อยแต่ก็ยังได้กำไรพี่น้อง อืมกะ อ่าคลิปนี้มาอัปเดตพี่น้องอัปเดตอัปเดตราคาข้าวสู่พี่น้องฟัง กะ ข้าวสดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสดอยู่บุรีรัมย์นะทางอำเภอสตึก อำเภอสตึกเด้อ เขตอำเภอสตึกนี่ข้าวสดนี่ราคาตอนนี้เนี่ยพี่น้อง ถ้าข้าวงามๆนี่ข้าวงามเนี่ยตกอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทพี่น้องสิบเอ็ดบาท เออถ้าข้าวขี้เหร่กลางๆหน่อยก็ สิบบาทพี่น้อง แต่ถ้าขี้เหร่มากปนมากเม็ดแดงมากนี่ตกอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบพี่น้องก็อยู่ประมาณเก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทอยู่เรทๆนี่พี่น้องสำหรับข้าวสดนะ เออสำหรับข้าวสดสำหรับไอ้ผู้ใด อยู่ในเขตอำเภอสตึกพี่น้องเขตอำเภอสตึกกะ ถ้าสิเอาข้าวไปขายกะ ก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องเก้า สิบ สิบเอ็ดบาท เออ แต่ส่วนมากก็สิได้อยู่ประมาณสิบบาทพี่น้องสิบบาทข้าวสดเด้อ บุรีรัมย์อืมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละ เพราะว่ากขสิบห้าก็คือสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้ที่เขาเกี่ยวไอ้อันนี้ก็ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องเอ้ย อืม กะ นี่แหละพี่น้องข้าวตั้ง สำหรับข้าวตั้งนี่คูโบต้านี่ห้อยแล่นใส่เลยเด้พี่น้องอืมแล่นเอาแล่นเอาเลยเด้ สบายเลยแหละ เออแต่ถ้าเขาเขานอนเขาล้มนี่ บ่ปานใดพี่น้องเขาเขาล้มนี่อยากอยากช้าแหน่จักหน่อย แต่ก็มันดีคือว่าแหละมันคูโบต้านี่มันมันผมสำหรับไอ้ความคิดส่วนตัวเด้ ผมว่ามันมันเกี่ยวดีกว่าคันใหญ่เออ เอา <laughs> สงสัยสิ สงสัยไอ้ รถเกี่ยวเพิ่น พักเล่นโทรศัพท์บ่ <laughs> ผมนึกว่าข้าวเต็มเนาะ เออบ่ทันได้เต็มพี่น้อง เออน่าจะพักโทรสั่งอาหารเบาตอนนี้ก็มันก็เที่ยงพอดีพี่น้องเออโทรโทรให้ไอ้ เฒ่าแก่เอาข้าวมาให้บ่หรือบ่จักแนวใด เออกะโอ้สบายพี่น้องเอ้ย เย็นยันไข่พี่น้องเอ้ยนี่ ห้อยลงมานี่ บ่แม่นสิได้ห่มผ้าผู้บ่จัก <laughs> เย็นเลยนี่พี่น้องเออดีเนาะ ถ้าเฮ็ดนาแบบนี้โอ้ยนับมื้อสิสบายไปหน้าพี่น้อง รถเกี่ยวนี่โอ้เย็นเฉียบเลยบ่มีเหือเออตีนบ่เหยียบตมเลย สบายคัก เออก็ดีคือกันนี่พี่น้อง ไอ้คันนี้น่ะรู้สึกว่าบ่แม่นมันบ่แม่นล้านหกล้านเจ็ดพู้นบ่นี่ คิดว่านะ ล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดประมาณนั้น อืม กะ ค่าเกี่ยวไร่ละหกร้อยกะคนขับ คนขับเอาไป ห้าสิบบาทพี่น้อง กะ เฒ่าแก่ก็เหลืออยู่ห้าร้อยห้าสิบ อืม แต่คนขับก็ห้อย คนขับนะวันหนึ่งเขาได้สามสิบห้าถึงสี่สิบไร่เลยเด้พี่น้อง สามสิบห้าถึงสี่สิบไร่เลยนะ วันหนึ่งนะ ถ้าเขาเขาเขาตั้งตั้งก็ห้อย สี่สิบไร่พู้นแหล้วแต่ถ้าเขานอนแน่น้ำหลายแน่ก็สามสิบไร่สามสิบห้าไร่อยู่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ถ้าประมาณสักสามสิบไร่ก็ตีไป ห้าสามสิบห้าคนคนขับนะพี่น้องมือนึงอะได้พันห้าเว้ยพี่น้อง เออเฉลี่ยนะวันละพันวันละพันถึงวันละพันห้าเด้มือนึงอ่ะเฉพาะคนขับนะ เออกะถ้าผู้ใดขับเป็น <laughs> ถ้าผู้ใดไอ้ขับเป็นหรือว่ามีรถเกี่ยวก็เป็นลูกน้องเขาก็ดีคือกันเด้พี่น้อง ดีคือกันเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่า บ่ต้องมาเสี่ยงกับค่าหมกน้ำมันบ่ต้องไม่ต้องมาเสี่ยงกับค่าอะไหล่แม่นบ่บ่ต้องปวดหัวเออขับให้เขาอย่างเดียวแม่นบ่ แค่ขับให้เขาถ้ารถบ่เสียก็ก็ได้เด้พี่น้อง อืมแต่ถ้าเจอคันใดรถซ่อมดุเสียดุก็คือสิบ่ได้แต่อันนี้คือว่ามันรถใหม่เนาะ รถใหม่นี่ ได้พี่น้องได้อยู่ สองปี สองปียังไม่ได้ซ่อมพี่น้อง ก็เห็นเขาว่ากับผมถามเขาก็ รถเอ่อเกี่ยวนี่ก็ประมาณ สามปีพี่น้อง สามปีนี่จะเริ่มซ่อม ให้รถเกี่ยวเนี่ยนะ แต่ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะแล้วแล้วแล้วแต่ไอ้ แล้วแต่ใช้งานหนัก มากน้อยแค่ส่ำใดแม่นบ่ล่ะถ้าบางคันก็เกี่ยวน้อยก็ เกี่ยวน้อยก็มันก็บ่ค่อยได้ซ่อมพี่น้องดูแลเป็นก็บ่ค่อยได้ซ่อมก็ อยู่ที่การใช้งานคือว่าแหละพี่น้อง อืมมันก็มันมันกำหนดบ่ได้น่ะเนาะ แต่ก็คือว่าน่ะรถเกี่ยวก็ส่วนมากก็ใช้งานหนักเพราะว่าหยัง ไม่ถ้าใช้งานน้อยก็ ถ้าใช้งานน้อยก็ บ่พอบ่พองวดแม่นบ่ล่ะก็ต้องใช้งานหนักๆแหน่จักหน่อย เออก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยัง มาเล่าสู่กันฟังมาอัปเดตราคาข้าวสู่กันฟังว่าแถวบ้านผมนี่ ข้าวสดเด้อพี่น้องเด้อข้าวสดนี่เก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทเออแต่เรทก็ เรทก็อยู่ประมาณสิบบาทพี่น้องสิบบาท อืมครับโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม